สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Yexayaeaja นะคะ จะชวนมาเก็บผักบุ้งที่สวนกันนะคะ ผักบุ้งขึ้นเต็มสระน้ำเราเลยนะคะ แน่นมากเพราะว่าหลังจากฝนตกผ่านไปนะคะ น้ำเพิ่งจะลดลงจากน้ำท่วมประมาณ2วัน3วันที่แล้วนะคะ น้ำก็ยังเยอะอยู่เลยนะคะ เนี่ยเต็มบ่อ แต่ว่าผักบุ้งมันขึ้นเยอะ เราก็เลยมาหาเก็บผักบุ้งไปทำอาหารกันดีกว่านะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ มาช่วยเก็บผักบุ้งกันนะคะ นี่ผักบุ้งเยอะแยะ เต็มทุ่งนา เต็มสวนเต็มน้ำเลยค่ะนี่ อวบๆยอดงามๆนะคะ นี่ บ่อนี้ลึกนะคะ นี่บ่อนี้ลึกประมาณ2เมตร3เมตรได้นะคะ นี่เพื่อนๆน้ำจนเต็มสระไม่กล้าเดินลงไปแล้วนะคะ ตรงนี้มีตรงกลางบ่อนี้มีสะพานนะคะ น้ำมันท่วมสะพานมองไม่เห็นสะพาน แล้วก็ผักบุ้งมันก็คลุมไปหมดแล้วค่ะ เราไม่ได้มาสวนเรา2อาทิตย์แล้วนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมมันก็คงมีปลาแล้วล่ะค่ะ ปลาจากที่อื่นมากระโดดบ่อนี้ <laughs> ปลาจากบ่อนี้ก็คงไปบ่ออื่น นี่นะคะ ก็เลื้อยออกมานอกบ่อนะคะ ผักบุ้งดอกมันก็สวยอยู่นะคะเพื่อนๆ ดอกสีม่วงเลยนะคะ ผักบุ้งบ้านเรา ไร้สารพิษไร้แมลงนะคะ นี่ไร้สารพิษแต่มีแมลง <laughs> พูดผิดไปค่ะ แมลงก็ต้องมีนะคะเพื่อนๆตามธรรมชาติเนาะผักบุ้งเราก็คุมดอกบัวไม่เห็นเลยค่ะ เห็นแต่ผักบุ้ง ผักบุ้งน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงอันนี้ใช่หรือเปล่าใช่เปล่า <laughs> เยอะแยะเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ต้นยงต้นยาก็ขึ้นกันชูช่อสวยงามเลย ยังไม่ได้ตัดหญ้านะคะเพื่อนๆรอให้มันแห้งกว่านี้ก่อนเนาะเราก็เดินดูสวนเราไปนะคะ ละมุดนะคะ ใบมันโดนฝนชะ ใบมันร่วงไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่าลูกยังอยู่ ยังมีลูกอยู่นะคะนี่ลูกมันก็ยังพอจะมีเยอะอยู่นะคะ แต่ว่ายังเก็บกินไม่ได้นะคะเพื่อนๆนี่ลูกมันก็ประมาณนี้นะคะ นี่ลูกละมุด ใบมันไปแล้วไปกับสายฝน ต้องรอใบมันขึ้นมาอีกนะคะ เนี่ยไม่รู้ว่าตอนไหนจะฟื้น แต่ปกติแล้วละมุดมันเป็นต้นไม้ที่ อยู่ในสภาพอากาศทนทานได้นะคะ ร้อนก็ได้ฝนก็ได้หนาวก็ได้เนาะ ก็ดีค่ะมันยังไม่เสียชีวิตนะคะ มันก็จมน้ำไปอยู่ สักพักหนึ่ง น้ำตรงนู้นก็ยังท่วมอยู่ยังแฉะอยู่นะคะ น้ำมันก็คงล้นขึ้นมาจากบ่อตรงนี้ค่ะ ล้นขึ้นมาท่วมต้นละมุดของเราเนาะ ไปค่ะ แล้วก็ไปเก็บผักบุ้งกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราเก็บผักบุ้งกันแล้วนะคะ นู่นนะคะ คนเก็บอยู่ตรงนู้น <laughs> เด็ดใหญ่นะคะ ไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆบ่อกลัวตกน้ำ ดอกไม้ขึ้นเต็มเลย นี่ดอกไม้ข้างบ่อเรานะคะ ก็ขึ้น กุหลาบเรามีออกดอกมาหนึ่งดอกคือว่าจะจมน้ำเสียชีวิตไปแล้วนะคะกุหลาบยังมีชีวิตรอดอยู่นะคะ เดินชมทุ่งมาแล้วก็มาเจอ ฟักนะคะ ฟักริมรั้วต้นลูกฟักนะคะนี่ เดี๋ยวรอให้มันใหญ่กว่านี้สักหน่อยแล้วค่อยมาเก็บมันนะคะ ผักผลไม้ในสวนเราเอง นะคะ อันนี้มันเกิดขึ้นมาเองริมรั้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆที่เราไปเก็บผักบุ้งเมื่อกี้นะคะเราก็เก็บยอดผักบุ้งมา1 กำนะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้ ผัดผักบุ้งแล้วก็ทานกัน แล้วก็ในสวนเราก็ได้ มะนาวมา1ถุงนะคะ ถุงนึงก็ประมาณเกือบ20 ลูกได้ค่ะ แล้วก็ได้ฝรั่งมา1ลูกนะคะ ที่เราไปสวนเมื่อกี้มานะคะ นี่ก็เป็นผลผลิต จากสวนของเรานะคะ อยู่แบบพอเพียงนะคะ มีอะไรก็เก็บไปกินไปนะคะเพื่อนๆนี่ได้ยอดผักบุ้งอวบๆสดๆ เดี๋ยวเอาไปทำเมนูผัดผักบุ้งกันค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ Yexayaeaja จะพาไปดูอะไรอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ